โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเว็บ125หัวเถิกนะครับ น่าจะของสจ Number One หรือพี่แบงค์นั่นเองนะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งส่งให้แจกนะครับ เดี๋ยวเครดิตผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้น้องเขานะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูรายละเอียดเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ นะครับ ก็เริ่มจากชุดหน้าก่อนเลยนะครับผม ชุดหน้าก็จะเป็นจานเจาะมิลลิ่งทั่วไปนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นปั๊มด้วง แล้วก็สายเบรกนี่จะเป็นสายปลดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับใครที่รู้นะครับว่ามันเป็นสายปลดหรือสายถักนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม โอเค ส่วนท่อก็จะเป็นท่อโบส่วนดอกไม้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับผม ขอท่อใหญ่ๆนะครับ คันนี้น่าจะลูกโตนะครับผม โอเคครับปึ๊บ แล้วก็มาดูช่วงหลังกันเลยครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตตั้งรถแป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับ โช้คหลังนี่ก็น่าจะเป็นของ ไวเดสหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ แล้วก็ฝักเท้าหลังเจาะเมลลิ่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเตอร์กับโซ่นี่หายไปไหนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะคราวนี้ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็เบาะปรับทั่วไปจะไม่ก็เก็บงานเนียนนะครับผม ละเอียดดีนะครับผม สติ๊กเกอร์ก็ตัดเนียนมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเบิ้ลกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปขี่ให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารถคันนี้มันจะแรงแค่ไหนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมไปขี่ให้ดูรอบนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นคลิป2คลิป3นะครับ ที่ผมเอามาบอกรายละเอียดรถได้ฟัง ก่อนผมก็ถ่ายคลิปแบบลงรูปๆไปเลยนะครับผม ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้หรือทำรูปแบบลงเพลงเฉยๆก็คอมเมนต์ได้นะครับผม แรงครับแรง110 109แล้วนะครับ รถบ่ายครับนะครับผม เรียบร้อยร่องรอยการขูดครับผม อีกนะครับผม พอชน งานประมาณนี้นะครับสติ๊กเกอร์ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จบคลิปเพียงเท่านี้ฝากติดตามด้วยนะครับ